สวัสดีครับ ผมเชอร์แคนเชอร์ครับผมก็วิดีโอนี้อยู่ผมเชอร์นะครับวิดีโอนี้มา test ประดับ พ่อค้าเองนะครับ ประดับพ่อค้าเนี่ย มันเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ atk ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ เอส พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ Max เอช พี บวก ห้าสิบ นะครับ Max เอช พี บวก เอ้ย Max Max เอช พี บวก ห้าร้อย นะครับ Max เอช พี บวก ห้าสิบ นั่นเอง อ่ะสมมุติผมดอทประดับออกนะครับ เอ เอส พี ดี ผมก็หายไปหนึ่ง สองข้างก็หายไปแบบ เยอะเลยนะครับ หายไปแบบเยอะเลย เออ หายไปเยอะเลยนะครับ ใส่สองข้างก็กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะ อ่ะ ใส่สองข้างนะครับมันบอก เอ พี ดี สิบไง เห็นไหม แล้วก็ถอดออกนะครับ อ่ะ atk มันไม่ขึ้นนั่นเองนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม atk ไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ ลองแบบถอด ถอดตีก่อนนะ ถอดมาตีแพะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่ เอ บี ก่อนนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวก็ลองตีดูนะครับว่าแบบมันเท่าไหร่นั่นเองนะ ประมาณ พันสี่ พันห้า พันหก นะครับ น่าจะเหวี่ยงประมาณนี้นะครับ พันสอง ก็มีนะ พันสอง ถึง พันห้า นะครับ อ่า พันสอง ถึง พันห้า เองนะ พันสอง ถึง พันหก ดิ พันสอง ถึง พันหก นะครับ นะ มี พันหก หลุดมาด้วยนะครับ ประมาณ พันสอง ถึง พันหก นั่นเองนะ เออ คราวนี้แล้วก็ใส่ประดับไปข้างหนึ่งนะครับ ก็อย่าง สองพันสี่ นะ สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนั่นเองนะ แต่มีเหวี่ยงมา สองพันเจ็ด นะครับ มีเหวี่ยงมา สองพันห้า สองพันเจ็ด อ่า แต่ไม่มี สองพันสอง แล้วนะครับ งั้นใส่สองข้างนะครับ แล้วก็ใส่บัฟไปครบเลยนี่ คราวนี้ขึ้นไป สองพันหก เลยนะครับ สองพันแปด แล้วนะครับ ขึ้นนะครับ damage มันขึ้นไปอีกนะครับ เป็น สองพันแปด เลยนั่นเองนะ อ่า โอเค ก็มานี้นะครับ บวก เอ พี ดี บวก atk คือแหลมมากเลยนั่นเองนะ จะเห็นว่า เอ พี ดี ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ แบบสับไม่เกิน สอง สองวิ สามวิก็ตายแล้วนะครับ สอง สามวิก็ตายแล้วนั่นเองนะ หนึ่ง สอง นะครับ ไม่เกิน สามวินะครับ ตายแล้วนี่ เร็วมากเลยนะครับ ก็ แหลมทีเดียวแหละนะครับผม อ่าเดี๋ยววิดีโอหน้าก็ ไป test ไอ้นี่กันนะครับ test test ไอ้นี่นะครับ ขวานอันนี้นั่นเอง ไอ้ขวานที่ มันอยู่ใน จันออฟฮีโร่อันนี้ครับเออมันพลังโจมตีสามร้อยสามสิบเลยนะครับที่ผมสับแรงถึงขนาดประมาณเกือบ สามพัน เนี่ยก็เพราะว่า เพราะว่าไอ้นี่นะครับใส่ขวานอันนี้แหละนะครับ สองพันแปดร้อย เลยนะครับ แรงดีจริงๆแหละนะ แรงมากเลยนี่ครับ สับแป๊บเดียวตายแล้วเนี่ยนะโอ้โหนี่ถ้าไปดันไฮนี่ครับ มันพยาขาเลยแหละนะ เดี๋ยววิดีโอหน้าก็จะไป test ขวานนี้กันโดยแบบอันนี้คือผมยังไม่ได้ใส่การ์ดมันนะครับผมจะลองใส่การ์ดแบบสองเหมืองลงไปดูเนอะแล้วตีแพะดูเนี่ยผมจะดูว่า damage เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปถึงไหนนั่นเองนะ เออ damage มันจะสุดที่แค่ไหนนะครับ ก็จะมาลอง test กันนั่นเองนะ โดยใส่ของประมาณนี้นะครับที่จริงควรใส่กุ้งแดงอีกนะครับเป็นกางเกงในกุ้งแดงนั่นเองนะ เออกางเกงในกุ้งแดงแล้วแล้วก็พอแล้วนะครับก็คือสุดแล้วนั่นแหละนะ อุ้ย buff หมดนะครับใส่ buff ก่อน แล้วก็ตีดูนะครับ สองพันแปดร้อย เลยนั่นเองนะ เออนี่สำหรับประดับพ่อค้านี้นะครับ ประดับพ่อค้านี้ก็ จาก สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย ขึ้นไป สองพันแปดร้อย เลยนั่นเองนะขึ้นมาแบบสี่ร้อยหน่วยเลยนั่นเองนะ เพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ และ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดิดิ นะ ก็คือสุดแล้วนะครับ อันนี้คือสุดแล้ว ก็เหลือแค่กล้ามพาสริโอนั่นเองนะ ก็จะสุดติงกระดิ่งแมวเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ เจอกันวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน วิดีโอหน้ามา test ขวานนี่นะครับจะลองใส่การ์ดเหมืองทีละใบเลยนั่นเองนะโอเคแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านี้ไปแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะ กดไลค์นะครับกด กระดิ่ง ให้ด้วยนะโอเคเจอกันวิดีโอหน้านี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย